สวัสดีค่ะมาปางนะคะตำแหน่งผู้ช่วยผู้จัดการค่ะวันนี้นะคะ จะพาทุกคนนะคะ มาดูน้องๆทองเอกจิวเวลรี่กันนะคะ อี พี นี้เป็น อี พี ที่สองนะคะสำหรับการลดน้ำหนักแคมเปญแรกของเราเลย เดี๋ยวไปดูค่ะว่าแต่ละคนมีวิธีการลดน้ำหนัก หรืองดกินหรือการออกกำลังกายอะไรยังไงวิธีของเขาเยอะแยะมากมาย เดี๋ยวจะพาไปดูค่ะ ว่าแต่ละคนเป็นยังไงบ้างไปดูกันเลยนะไป สวัสดีค่ะสาว
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอยู่ทีมไหนแนะนำหน่อยจ้า
ชื่อออมแอมค่ะ เป็นแอดมินค่ะ แอดมินทีมแอดมินติ๋วค่ะ
ย้ำมากเลยแอดมินแอดมินแอดมินเป็นยังไงบ้างคะกับสัปดาห์ที่ผ่านมาในการลดน้ำหนัก
ยากมากเลยค่ะ ของกินเยอะแยะมากบริษัทนี้ ไม่รู้ว่าจะลดได้ยังไง
ดูดิเนาะ
กังวลใจอยู่ค่ะตอนนี้
ดูดิ ลดน้ำหนัก
ถ้าลดไม่ได้ก็คือไม่ได้กินนะคะ เดือนหน้า
ไม่ได้งดงดไป คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนักครั้งนี้จ๊ะ
คิดว่าใจตัวเองแล้วก็ของกินที่อยู่ตรงหน้าค่ะ
มีอะไรบ้างไหนเพื่อนๆเขากินอะไรอ่ะ
โอ้ย มื้อเช้ามาก็เอาแล้วค่ะ ต้มหยอกต้มยำ คิดว่าหนึ่งกิโลน่าจะไม่เกินใจค่ะ
หนึ่งกิโล หนึ่งเดือน
หนึ่งเดือน
ปกตินี่ลดน้ำหนักนี่เป็นสายกินอะไรบ้างแบบสายกินแบบกินอะไรเน้นอะไร
เนื้อเนื้อเน้นเน้นๆชาบูหมูกระทะค่ะ
ชาบูหมูกระทะ
กินได้ทุกวี่ทุกวันเลิกงานปุ๊บหิวทันทีค่ะ จริงค่ะพี่
สวัสดีค่ะแนะนำหน่อยค่ะชื่ออะไรอยู่ทีมไหนคะ
ชื่อน้องน้ำค่ะ อยู่แผนกแอดมินทีมแอดมินพี่นุ้ยค่ะ
จ้า ลูก
ไม่ได้ค่ะ
เพราะว่า
หัวมัน
ฟิลเตอร์มันหลุดอ่ะ ยังไงบ้างสัปดาห์ที่ผ่านมาง่ายยากยังไง
ยากค่ะ เพราะว่าต้องควบคุมอาหารค่ะ
เราควบคุมได้ไหม
อ่ะหลุดบ้างค่ะ เพราะว่าหิว
หิวเพราะความไม่หิวคำเดียวเลย
ใช่
คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนักครั้งนี้คะ
หนูคิดว่าเป็นพวกจุกจิกนี่แหละค่ะ เพราะว่าติดทอดมัน
เรามีเคล็ดลับหรือวิธีการยังไงที่ว่า มือนี่ชนะแน่นอน
ซึ่งแน่นอนค่ะว่าไปสมัครฟิตเนสนะคะ เล่น weight training แล้วก็ cardio ค่ะ
เดินเดินเดินใช่ไหม cardio
ใช่กล้ามขึ้นละ
โอเค
สวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ชื่ออะไรอยู่แผนกไหนแนะนำหน่อยจ้า
ชื่อบิวนะคะ แอดมินทีมอันอันค่ะ
เป็นยังไงบ้างสัปดาห์ที่ผ่านมาในการลดน้ำหนักง่ายหรือยากยังไงไหนพูด
ยากมากค่ะ เท่าเดิมเลยค่ะ
ยากยังไง เท่าเดิมคือช่างอันนี้ อี พี สองแล้วแต่น้ำหนักยังเท่าเดิมอยู่เลย
เท่าเดิมเลยค่ะ
ก็ไม่ไปไหน
ไม่ไปเลยค่ะ
หนึ่งหมื่นก็ไม่ไปไหนเหมือนกันไปหาคนอื่น คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนักครั้งนี้จ๊ะ
คิดว่าสงกรานต์นี้คืออุปสรรคค่ะ เพราะว่าน่าจะกินฉ่ำเลยค่ะ
เพราะว่าวันหยุดเยอะบริษัทให้หยุดเยอะก็กินเยอะปกติก่อนลดน้ำหนักเป็นสายไหนจ๊ะ
ใช่ค่ะอยู่เยอะมาก เป็นสายชานมไข่มุกค่ะทุกวัน
ชานมไข่มุก แต่ก็ยังไม่หยุดชาเนาะ
ยังค่ะ
แอบกระซิบนิดนึงมีเทคนิคหรือวิธีการยังไงคะในการที่เราจะต้องชนะในครั้งนี้
เทคนิคคือตอนนี้คืองดมื้อเย็นเลยค่ะ
อืม
ก็คือทานเช้าทานเที่ยงงดเย็นค่ะ
งดเย็นนะนี่คือวิธีของเขา
ใช่แต่ว่าทานดึกค่ะ
ไม่ขัดนะลูก
หิวนิดนึงค่ะ
ให้เขากินไปก่อน แล้วคิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนักครั้งนี้จ๊ะ
กลับไปก็หิวแล้ว แล้วก็จะกินแบบพวกหมูกระทะของหวานอย่างนี้
อืม คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนักครั้งนี้คะ
อ่าอาจจะเป็นของหวานค่ะ
คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนักครั้งนี้ลูก
เพื่อนค่ะ
อุ้ย
ชวนกินได้ทุกนาที
เพื่อนมองหน้า หนูดูดู damage แรงมากเลยนะเพื่อนชวนกินทุกนาที
ชื่อน้ำตาลค่ะ เป็นแอดมิน แอดมินทีมนุ้ยค่ะ
แอดมินทีมนุยนะคะเป็นยังไงบ้างสัปดาห์ที่ผ่านมาง่ายหรือยากยังไง
ค่อนข้างยากนิดนึงค่ะ เพราะว่าชอบกินหมูกระทะชาบูของขาดไม่ได้เลยค่ะ
อุ้ยตั้งแต่คนแรกจนถึงคนนี้นี่ชาบูหมูกระทะหมดเลยนะ
ใช่ค่ะ หมูสามชั้นมันอร่อยค่ะ
อุ้ย คิดว่าอะไรเป็นอุปสรรคในการลดน้ำหนักครั้งนี้คะ
ชอบหิวตอนดึกค่ะ เที่ยงคืนตีหนึ่งมันอดไม่ได้เลยลุกขึ้นมานั่งกิน
อันนี้คืออดทนแล้ว
พยายามอยู่ค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะกับการทุ่มเทนะคะของน้องๆทองเอกจิวเวลรี่ในการลดน้ำหนักในแคมเปญนี้แต่ละคนโอ้โหไม่ว่าจะเป็นออกกำลังกายนะคะไม่ว่าจะเป็นการยกเวทไม่ว่าจะเป็นการงดทานนะคะบอกเลยว่า อี พี สองยังทุ่มเทขนาดนี้ อี พี ต่อไปจะเข้มข้นขนาดไหนรอดูเลยนะจ๊ะ